วันหยุดครับ มื้อนี้มาสวนครับ บ่ได้มาอาทิตย์กว่า เอ้า นี่อิหยังน้อ บ่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วครับ แห้งแล้งไปเบิดครับ เจ้โอ้ย มีคนมาลักอันนี้ครับ ไอ้ อันนี้ เอ้า มันคือบ่โฟกัสนี่ครับ ใบบักพร้าวครับ โอ้ย เสียเบิด บ่ต้องตัดก็ได้บางเที่ยครับ เอาไปก็เอา แต่มันตัดแล้วมันเสียเลยครับ เขาเจ้าเอาไปห่อข้าวต้มครับ แห้งแล้งไปเบิดเลยครับ ปีนี้มันแล้งกว่าซุปีครับผมว่านี่ แล้งกว่าทุกปี แต่ก็ยังพอมีพื้นที่สีเขียวอยู่ครับ พื้นที่สีเขียว อันนี้ อันนี้ต้นมหาดครับ ต้นมหาดปลูกไว้กินครับ ไว้คิดฮอดสมัยเด็กน้อยครับ บักลูกส้มๆอะครับ สีส้มๆหวานๆเปรี้ยวๆ ต้นมหาด ตอนนี้ก็ ประมาณสองปีครับ สองปี เพาะเม็ดเองนะครับนี่ เพาะเม็ดเองนี่ต้นมันต้นน้อย อันนี้ต้นน้อย เพาะเม็ดเอง อันนี้ก็บ่ใหญ่ สงสัยบ่ได้หรอก แต่ก็ถิ้มไว้จั่งซี้ล่ะครับ ต้นมหาด นอกนั้นก็จะเป็น เอ่อ พะยูง มะฮอกกานี ยางนา ยางนานี่ก็เพาะเองครับ เพาะเม็ด อันนี้ก็เพาะเม็ดเองครับ เพราะว่าอยู่สวนมันมีต้นหนึ่ง แล้วมันออกหน่วย ก็เลยได้เพาะเล่นเล่นเบิ่ง อันนี้ อ่า อันนี้อิหยังนะ พะยอมครับ พะยอม ไม้พะยอม พะยอม กล้วย หอม คาเวนดิช บ่ค่อยได้น้ำครับ บ่ บ่ค่อยมีน้ำ มันก็เลยได้ส่ำนี้ครับ อันนี้ก็กล้วยหอมคาเวนดิชอีกหนึ่ง ขวดน้ำก่อน จักใหญ่แล้วบุ บ่ใหญ่ครับ ใหญ่ว่าทันใหญ่ อันนี้อีกหนึ่ง ที่ไล่ๆกันบาง ต้องระวังระวังครับบางทีมีงู <laughs> อันนี้มะฮอกกานี อันนี้ก็ใหญ่ แล้วแต่ต้นครับ แล้วแต่หม่อง แล้วแต่หม่อง บางหม่องก็ต้นใหญ่ นี่มะฮอกกานีก็ปลูกทีหลัง ก็ ทนครับทนแรงดี ทนแรงดี บักพร้าว มะฮอกกานีต้นสักมันสิรอดบ่บุครับนี่ จักสิรอดบ่บุ เหมือนจะรอดอยู่ดอกครับ ต้นสัก น้ำ น้ำก็สิเบิดสาแล้วครับ พอบ่บุครับหน้าแล้งปีนี้ เอาครับสู้กันต่อไปครับพี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนาครับผม ทำนี้ครับ